สวัสดีครับยามเช้าวันนี้ผมพักที่บีชคลับเกาะเต่า วันนี้จะเดินทางไปที่เกาะนางยวนพักนางยวน1คืน บีชคลับเกาะเต่าเป็นที่พักที่น่าสนใจตรงที่ว่าติดหาดเลยแบบนี้ครับ เป็นหาดสุดท้ายเป็นหาดแม่หาด รีสอร์ทสุดท้ายที่พักสุดท้ายที่เรือไม่จอแจดำน้ำหน้าหาดได้แต่ไม่มีปลาไม่มีอะไรเยอะเท่าทาง ฟรีดอมบีชหรือว่าไปทางชาร์กเบย์ตรงนั้นนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่พักแบบที่มัน connect กันแล้วก็มีสระน้ำอยู่ตรงกลางด้วยสะดวกมากหากใครจะจองสองอันนี้นะเดินไปนิดนึง ก็ตรงที่มีคนนั่งตรงนู้นนะมีร้านอาหารของที่พักเขา สามารถที่จะไป ทานข้าวได้ยามเย็นอาหารที่เกาะเต่านี่ พอๆกันนะครับไปข้างนอกอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำไปกินของโรงแรมติดทะเลก็ราคาก็ รับได้ฮะประมาณ100 กว่าบาทนะครับต่อหนึ่งจานอิ่มหนึ่งก็ประมาณ150แต่ถ้าเกิดว่าจะมีอาหารอีสานระหว่างทางครับไปทาง ฟรีดอมไปทางตาโต๊ะนะก็มีคนขายอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเซเว่นที่นี่ราคา สูงกว่า ข้างด้านนอกฮะบางหลายชิ้นฮะสูงกว่าประมาณ 50% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อของซื้ออะไรมาก็เตรียมซื้อไว้ก่อนเลยนะครับ เกาะเต่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มกลับมา ก็ราคาที่พักตอนนี้ยังถูกอยู่ใครจะเที่ยวตอนนี้ก็ยังโอเค นะครับ นี่ครับเป็นจากุซซี่อยู่ตรงนี้เลยแนะนำฮะ บีชคลับเกาะเต่า สะดวกแล้วก็เหมาะสำหรับ ครอบครัวเด็กน่าจะชอบแล้วมีสระน้ำของตรงกลางเข้าไปทางซ้ายมืออีก อย่างยาวฮะ ตรงนี้เช้าๆจะมีขยะลอยมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าสายๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดำน้ำได้มีปลา ให้ดู พอสมควรฮะ ปลาหน้าวัวปลานกแก้ว แต่ไม่เห็นฉลามกระเต่าทะเลน้ำที่นี่ยังไม่ค่อยใสเท่าหาดอื่น นะครับที่เขาดำน้ำกัน นี่ฮะยามเช้าที่บีชคลับเกาะเต่าเดี๋ยวผมจะไปซื้ออาหารเช้าก่อนครับ ตุนไว้ที่นางยวนด้วย Reception Emergency Call มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยครับ ที่นี่มอเตอร์ไซค์ให้เช่าวันละ 200 บาทนะไม่มีประกันนะครับเติมน้ำมันเอง แล้วก็ที่นี่ ที่เกาะเต่าครับ มีคนเอาหมาเอาแมวมาเยอะครับ บีชครับ รถผมข้างใน เดา เดี๋ยวลองครับ อยู่ที่ร้านเจ๊ปาไก่ทอดครับ เจ๊ปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ปานี่ร้านนี้มีคนแนะนำมาให้ซื้อร้านนี้อร่อย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ผมก็เลยต้องมาครับ อันนี้คือสำหรับไปกินที่เกาะนางยวนฮะแบ่งเป็นชุดให้เด็กๆ5
โอเค
ชุดที่นางยวน อยู่ตรงท่าเรือนะ ตรงข้ามกับ
ติดกับเซเว่น
เซเว่นติดกับเซเว่นนะข้างๆเซเว่นแล้วกันนะ
ติดกับเซเว่นน้องหาดเลยค่ะ
ครับ ร้านนี้ก็แนะนำครับเขาบอกว่าอร่อย เราก็จะซื้อไปสำหรับกินมื้อเที่ยงนะแล้วก็ มื้อเช้าก็ซื้อเป็นไก่ทอดไป ก็ สบายแล้วมื้อเที่ยง นี้ตอนเย็นนี่ตอนเย็นก็กินของโรงแรมเอาแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไก่ทอดไปเพิ่มนะครับ ไก่นี้ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนนี่ร้อน
ร้อนร้อนอันนี้ก็ร้อน
โอเค เอาไก่ทอด
ต้องทอดตั้งไว้เดี๋ยวขายไม่ทันค่ะ
1 2นะ น่อง 3 4 ปีก 5 6แก้มกัน
หมูสามชั้นอร่อยนะคะ The best มาก
ไหนครับ นี่เหรอ
นี่ค่ะหมูสามชั้น นี่นี่
สับป่ะสับให้ด้วยใช่ไหม
สับให้ได้จ้ะตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ค้าสับให้
ต้องลองดูฮะเขาบอกว่าอร่อยนะ และเดี๋ยวจะกินกันไม่หมดเนี่ยแก้มกันเก็บ
แม่ค้าว่าน่าจะกินไม่พอ
จริงเหรอ เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะ
ติดใจนะบอกไว้ก่อน ลูกค้ามายืนกินนี่แบบอุ้ยอร่อย แม่ค้าก็ดีใจเวลาโยน
ร้อนๆนึงอร่อยนะพวกนี้
ใช่ ของหนูถึงว่าจะเย็นแล้วก็ยังอร่อยอยู่
โอเค
รสชาติมันยังมีอยู่
<coughs> นี่ครับ
บางเจ้าทอดพอตกเย็นแล้วก็ จืดไม่อร่อยแต่ของหนูหนู confirm
จะเอาหมูอย่างนี้แยกไปสักหน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะเอา 50 บาทหรือว่า100
สักถุงหนึ่ง เอา50 50พอ
50นะคะ
ให้ไปออเดิร์ฟก่อนมื้อเที่ยง
ได้จ้ะ
ถึงกินกัน
โอเค
นี่ครับตรงนี้ก็มีโรตีขายนะ บรรยากาศ ยามเช้าที่นี่ ท่าเรือแม่น้ำครับ จุดที่ เจริญสุดของที่เกาะเต่านะ เซเว่น ซ้ายมือนี้ก็ไปที่ท่าเรือ บอนโบยาดนะผม พรุ่งนี้กลับมานี่วันรืนนี้ถึงจะไปที่พะงันนะก็ประมาณที่นี่ครับ ร้านอยู่ข้างตรงนี้เลยฮะ กินข้าวลูก เตรียมตัว ก็9:30แล้วหมุนมันร้อนๆไงกลัวไม่อร่อยแค่นั้น จะอาบน้ำเลยก็ได้จะกินก่อนก็ได้แต่ว่าล้อหมุน9:30นี่ครับอาหารที่เขาบอกว่าอร่อยเย็นแล้วก็ยังอร่อยอยู่ ผมก็ลองดูครับนี่ครับกินชิ้นนี้เลยนะชิ้นไหนดีเล็กๆหน่อย ปีกก็มีกินเลยดี กินน่องแล้วกัน จากง่ายดี เขาบอกว่าเย็นแล้วก็ยังอร่อยร้านนี้แล้วก็มีคนแนะนำว่าร้านนี้อร่อยข้างเซเว่นเกาะเต่านะครับหน้าตรงแม่หาดเลยเข้ามาได้เลย ส่วนใครจะกินเย็นๆก็แล้วแต่นะฮะ อร่อย อ๋อ กินไปแล้วชมวิวไป ยามเช้า ดูหมาแมว เพื่อนๆนี่พิกัน ตื่นมานั่งเป็นเพื่อน ถามว่าทำไมหมาแมวที่เกาะเต่าเยอะจังเลยอ่ะบอกว่า ฝรั่งชอบเลี้ยงเลี้ยงเยอะเลี้ยงหลายตัวเลย แล้วเวลากลับประเทศไปบางครั้งก็ไม่เอากลับไปหรอกไม่เอากลับไปปล่อยไว้เนี่ย ปล่อยปุ๊บเทศบาลก็ต้องไปจับ หมาสวยๆนั่งชะเง้อหน้าที่หน้าหาดก็ยังมีก็นั่งสารมัน แล้วก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรเนี่ยก็เอาหมาไปด้วยนะคนที่อยู่นานๆนะ คนมาอยู่นานๆที่เกาะเต่าเยอะนะ อร่อยครับไม่ว่า ก็ เป็นมื้อเช้าตระกูลไก่อีกอย่างนึง นี่มีหมูฝอยด้วยนะครับหมูฝอยนี่เก็บไปกินมื้อเที่ยง ห่อไปเรียบร้อยแล้ว แต่นี่คือมาออเดิร์ฟไม่เฉย ตรงนี้คือ50 บาทนะ ลองดูก่อนครับเป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อย เช้ามากินเยอะครับผม กินแค่ประทัง มื้อเย็นน่ะ เอาจริงเอาจังหน่อย ใช้ได้ครับ หมูสามชั้นครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย ให้อะไรมากินไหมกัน
หมูครับผม หมูครับ
กระดูกไก่ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ กระดูกไก่เหรอครับ ห้ามให้เลยครับ
เหรอ ติดคอ
ครับ
ครับนารินมาแล้ว กินข้าวด้วยกัน
แรง
อร่อย
ไม่เคยเลยไม่กิน ทำตัวเสีย
โอเคนะครับ ก็ คงนั่งกินไปคุยกันไป แล้วก็ คลิปต่อไปดูการติดตามการเดินทางจากนี่แล้วไปพักที่เกาะนางยวน ความสวยงามไฮไลท์ของทริปนี้คือเกาะนางยวนเราพักที่นั่นหนึ่งคืนนะ ผม MrHotsiaAEC นะครับ นางนารีแล้วก็พี่กันต้องสวัสดีก่อน แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ที่เกาะนางยวนนะครับ ครับ